รีวิวชีวิตเด็กฝึกงานที่จีนใช้เงินวันละกี่บาทไปดูกันค่ะตอนเช้าอันสดใส
ค่ะ
8 โมงเช้าในหอของมหาลัยค่ะข้าวเช้าวันนี้ไข่ต้มเซเว่น
ค่ะ
26 บาท
OOTD
วันนี้ค่ะบริษัทแต่งตัวกันชิลมากเศร้าคือบริษัทเราอะต้องนั่งแท็กซี่เพราะว่ามันไม่ติดใต้ดินอะไรเลย
ที่
122 บาทแล้วค่ะ
ถึง
แต่ว่าบอสติดประชุมอยู่เลยให้มานั่งรอร้านกาแฟก็กินกาแฟไป 1 แก้ว 110 บาทบริษัทกันเข้าบริษัทกันบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้เลยกลางวันก็จะกินที่cafeteria
เข้า ตอน
ของบริษัทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้างในของเสี่ยวหมี่เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ยังไม่ได้จ่ายเพราะเรายังไม่มีบัตรพนักงานยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยบอสเป็นคนจ่ายให้น้ำเปล่าขวดเดียว
ซื้อน้ำ
9 บาทแล้วค่อยไปเติมเอาก็นั่งแท็กซี่ฝนตกอีกก็โดนอีกแล้วประมาณ
กลับ
130 บาทค่ะก็ยังเหลืออีกยาวไกลค่ะ
วันนี้
อันนี้ก็กลับมาที่หอมาพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็มีอะไรทำต่อพอฝนตกเราก็ไม่ค่อยอยากออกไปข้างนอกก็เลยสั่งข้าวมาค่ะจานนี้นะคะ
แล้ว
เป็นหม่าล่าผัดแห้งราคา 120 บาทว่าวันนี้นะคะเพราะค่าเดินทางมันแพงก็เลยใช้เงินไป
สรุป
517 บาทถามว่าเหลือตังค์เก็บเยอะไหมก็ไม่หรอกค่ะ
จริงๆถ้า
เพราะว่าเป็นปกติที่เวลาฝึกงานเนี่ยจะไม่ได้ให้เงินเยอะอยู่แล้วสำหรับการฝึกงานเนี่ยน้ำก็ไม่ค่อยคิดเรื่องเงินหรอกค่ะ
ซึ่งสำ
ขอแค่มันไม่เข้าเนื้อก็พอที่อะไม่จ่ายเงินเด็ก
หลาย
intern ด้วยซ้ำที่นี่จ่ายก็ดีแค่ไหนแล้ว เราถือว่าเน้นว่ามาเรียนรู้จากเขามากกว่าค่ะ